สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคนติดตาม ตอนนี้ สามพัน กว่าคนแล้วครับผม สำหรับวันนี้จะมาทำคลิปขอบคุณและก็ จะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่รักในไม้ด่างและก็ ชอบในไม้ด่างที่ เป็นมือใหม่หรือมือเก่าเด้อครับผม อันนี้คือ เขาขอเข้าร่วมกลุ่ม โดยที่มีผมเป็นแอดมินเองครับผม เพราะว่าเพราะว่าทุกวันนี้มีทั้งมือเก่าและมือใหม่เข้ามามากมายเนาะครับผมเกี่ยวกับวงการ ไม้ด่างครับผม อาจจะมีปัญหาที่หลากหลาย และก็ ถ้าเข้าไปกลุ่มใหญ่ๆนั่นก็บ่สามารถที่จะ ได้รับคำตอบเนาะที่เพิ่นเป็นกลุ่มค้าขายอยู่แล้วเพิ่นก็บ่อยากเสียเวลามาตอบให้เราแต่ว่าสำหรับในกลุ่มนี้ก็ เป็นการแชร์ความรู้ประสบการณ์เนาะพี่น้องแล้วก็ ผู้ใดที่มีความชำนาญอยู่แล้วก็สามารถไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆได้ครับผมผู้ใดมีเทคนิค ดีๆอันใดครับผมนี่ครับอย่างเช่น การที่เป็น บอนกระดาษด่างที่เพิ่นเผือกเนาะพี่น้อง เราก็มาสามารถ มาแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่มีเทคนิคดีๆเนาะครับผม ว่าจะ จั่งใดกลับมาด่างอีกเลี้ยงจั่งใดให้รอดอย่างเงี้ยครับผมครับผม แล้วก็ ต้นบอนกระดาษด่างที่มีปัญหาครับผมอื่นๆครับผม มาช่วยกันเด้อพี่น้องเขามาร่วมกลุ่มกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็บ่ได้มีผลประโยชน์หยังพี่น้องก็คือ ถ้าผู้ใดจะมาโพสต์ขายก็ยังบ่มีสมาชิกหลายครับผมผมจะแนะนำไป โพสต์ในกลุ่มแฟนผมเด้อครับผม ซึ่งจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับผม ถ้าเรื่อง ต้นไม้มีปัญหาก็ค่อยมาปรึกษากันพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะครับผม แล้วก็ให้ชมต้นไม้สวยงามได้พี่น้อง นี่ครับ เข้ามาในกลุ่มนี้ครับผมรวมพลคนรักไม้ด่างแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างนี้นะครับผมไม้ด่างและไม้มงคลทุกชนิดเนาะพี่น้อง สำหรับคนที่เข้ามาในกลุ่มนั่นก็อยากให้โพสต์เกี่ยวกับต้นไม้เด้อพี่น้องสำหรับเงินกู้เงินหยังก็ ขอยกไว้ก่อนเด้อครับผมอย่าเข้ามาโพสต์มา ปล่อยเงินกู้ในกลุ่มเด้อแล้วก็ เกี่ยวกับอื่นๆครับผมบ่อยากให้ลงครับผมจะ ให้ลงเฉพาะเกี่ยวกับไม้ด่างไม้มงคลทุกชนิดเนาะพี่น้องลงได้แล้วก็ผู้ใดมีความรู้เทคนิคอันใดก็มาแชร์ประสบการณ์ครับครับผม แล้วก็ สำหรับไม้ลุ้นไม้ด่างสิครับผมผมก็อยากให้ ให้มาศึกษาเบิ่งครับผมถ้าเรา ปั้นจากต้นไม้ที่ไม่แพงมากนักอะ ที่มีกำไรพี่น้องก็ อยากให้เป็นลักษณะแบบ สำหรับคนบ่ค่อยมีเงินทุนหลายก็ ปลูกไม้รุ่นไม้รุ่นด่างน้อยอย่างซี้ครับผมอยากให้เป็นอาชีพครับผมเทคนิคดีๆผมก็จะ เข้ามานำเสนอแล้วก็บอกเรื่อยๆเด้อพี่น้องสำหรับคนที่ สนใจเกี่ยวกับไม้ลุ้นไม้ด่างหรือว่ามีปัญหาต่างๆนานาเด้อพี่น้องครับผมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ ลงเกี่ยวกับต้นไม้ที่เป็นสายลุ้นนะครับผมคือการ บอกเทคนิคการเปิดการ ด่างของเพิ่นเนาะครับผมอันนี้คือ ต้นหูช้างด่างเหลืองสายลุ้นเนาะพี่น้องอันนี้ก็ จะมาบอกแนวทางสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับ ไม้ลุ้นเนาะพี่น้องแล้วก็สำหรับมีปัญหาอันใดครับผมก็จะลงเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับผมเพื่อเป็นการอัปเดตครับผมครับ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้มงคลหรือไม้ด่างต่างๆนั่นก็สามารถที่จะ โพสต์รูปที่มีปัญหานั้นลงไปแล้วก็ เพื่อนๆที่เข้ามาร่วมกลุ่มนั้นผู้ใดมีความชำนาญก็สามารถไป เม่นไปตอบไปแนะนำกันได้ครับผมพี่น้องให้เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็ มีความเอื้อเฟื้อกันเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือตั้งกลุ่มมาเพื่อผู้ใดมีมีปัญหาเกี่ยวกับการต้นไม้เนาะพี่น้อง สำหรับ ภาพอื่นๆนั่นก็ผมก็บ่อยากให้โพสต์ลงปานใดครับผมอยากให้โพสต์ลงเกี่ยวกับต้นไม้มงคลหรือไม้ด่างทุกชนิดเนาะครับผมพี่น้อง เรามาปรึกษาเป็นพี่เป็นน้องกันครับผม แล้วก็ สำหรับคนที่ มีต้นไม้สวยงามก็สามารถที่โชว์ใน กลุ่มได้พี่น้องแล้วก็ ผมอยากให้นำเสนอเกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้ที่ ค่อนข้างที่จะ เรามีกำไรเนาะพี่น้องปลูกเองแล้วก็ทำการขายแล้วก็ทำการศึกษานะครับผมอย่างเช่นหูช้างด่างเหลืองที่เป็น ไม้ล้นเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ ผมโพสต์ลง เรื่อยๆครับผมอันใดที่มีประโยชน์มีสาระเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องนะผมจะ นำเสนออัปเดตลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆแล้วก็ให้ศึกษาไปนำกันเด้อพี่น้องครับผมก็คือ อันนี้ สำหรับ ต้นหูช้างด่างเหลืองในราคาค่อนข้างที่จะสูงแล้ว ทุกวันนี้ครับผม เพราะว่า ราคาไปดาวอังคารพลูโตแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือถ้าเรามีงบประมาณบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเราก็ ถือ หูช้างด่างเหลืองที่เป็นสายรุ่นอันนี้ก็ ผมโพสต์ลงเร็วๆนี้ครับผม สำหรับคนที่อยากศึกษาเกี่ยวกับ ไม้ลุ้นเนาะครับผมผมจะนำเสนอที่แตกต่างออกไปครับผมถ้าสำหรับคนที่มีไม้สวยงามแล้วก็ ยินดีด้วยครับผมแต่ว่าสำหรับคนมือใหม่นั่นบางที อาจจะบ่มีงบประมาณหลายก็ ลองมาศึกษาเบิ่งครับพี่น้องลองมาศึกษาเบิ่งว่าตัวใดที่จะเป็นถูกแนวทางเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาเบิ่งแล้วก็ ค่อยพิจารณาตัดสินใจซื้อเพราะว่า บางทีเงินเราก็ บางทีบางคนบางท่านเนาะอาจจะบ่มีงบประมาณหลายคือจั่งคนอื่นครับผมก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง มา ว่าในกลุ่มนั่นก็เป็นการอัปเดตแค่ภาพเนาะผมก็อาจจะลงได้เรื่อยๆได้ครับผมแต่ถ้า YouTube นะมันจะมีการตัดต่อที่หลากหลายและก็การถ่ายทำครับผม สำหรับการ ที่ ลง ในโพสต์กลุ่ม Facebook นั่นก็จะทำได้ง่ายกว่าเนาะพี่น้องอันใดที่ มีประโยชน์และมีการอัปเดตใหม่ๆนั้นผมก็จะลง ให้เรื่อยๆครับผมสำหรับคนที่เข้ามาร่วมกลุ่มนั่นก็ อยากให้โพสต์เฉพาะเกี่ยวกับต้นไม้เด้อพี่น้องเพื่อ จะได้ เข้าเนื้อเรื่องของกลุ่มเนาะครับพี่น้อง จะมาบอกเทคนิคดีๆเรื่อยๆครับผมอย่างเช่นนี่ครับผม ซึ่งเป็นเทคนิคที่เฉพาะ ที่ผมมีอยู่อันใดที่ผมมีความรู้หรือว่าผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับต้นไม้ที่ได้ผลดี ผมก็จะมาลงให้เบิ่งเร็วๆเลยครับผมพี่น้องนี่ครับผมอย่างเช่น ไอ้ผมปลูกมาแค่แป๊บเดียวเนาะพี่น้องก็สามารถที่ตาเพิ่นก็จะเริ่มแทงขึ้นมาแล้วก็ จะมาอัปเดตให้เบิ่งในกลุ่มจั่งซี้ครับผมครับ แม้กระทั่งต้นที่เป็นต้นเขียวเนาะพี่น้องนี่ครับ ต้นเขียวลุ้นด่างซี่ครับผมผมจะมานำเสนอเรื่อยๆครับผมแล้วก็เป็นการอัปเดตให้เบิ่ง เพราะว่า จะเป็นการตอบปัญหา โดยทางตรงเลยเนาะพี่น้อง นี่ครับ ซึ่งสายเขียวสายรุ่นนั้นมีหลากหลายพี่น้อง ก็ค่อยๆ ไล่เรียงไปตัวใดที่เปิดด่างเปิดเขียวออกมาแล้วก็ จะได้อธิบายครับผมอันนี้ผมจะ ทำ เป็นคลังแสงพี่น้อง เป็นคลังแสงของไม้ด่างโดยที่เอาต้นเขียวมีเชื้อด่างนี่แหละครับผมแข็งแรงดีครับผมพี่น้อง นี่ครับ หลายต้นครับผมประมาณเกือบสี่สิบต้นครับผมที่ ผมนำไปปลูกลงดินไว้ก็มีหลากหลายครับผมนี่ครับต้นแม่กับต้นนี้เกือบท่วมหัวผมได้ครับผม นี่ครับ เอาหวังว่า ท่านก็ คงจะเข้าไปร่วมกลุ่มเนาะผู้ใดที่สนใจครับเชิญชวนครับผม โดยที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะพี่น้องก็ไปร่วมกันเนาะพี่น้อง หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์เนาะครับผม โปรดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ